ไก่แจ้ซามอครับสายพันธุ์มาเลเซีย
ค่ะ สายพันธุ์มาเลเซีย
ใช่ครับ
ค่ะ พี่กบปล่อยตัวละเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
อ๋อตัวนี้ก็700
ค่ะ 700
ครับผมอายุยังน้อยอยู่
ค่ะ แต่อายุยังน้อย
ครับผมเป็นนกป่าหนึ่งกุกครับ
ค่ะ
เสียงกลาง ตัวนี้เป็นนกลูกผสมครับ
ค่ะ
มันเป็นนกกุกห้อย มีขันมี2มี3อะไรเงี้ยครับคือขัน3ไม่เต็มนะครับเป็นนก
ค่ะ
คาลมพ่อแม่นกนะครับ
ค่ะ
ตัวผู้จะเป็นสีป่า ตัวเมียสีขาว ตัวนี้ให้ลูกด่างตัวนี้แต่ก็ต้องมีหลุดบ้างอ่ะเพราะพวกนี้มันหลุดมาจากด่างสีขาวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลุดมาจากนกด่างตามจะสีออกเป็นทับทิมนะ
อันนี้เพิ่งเอามาใช่ไหมคะเนี่ย
ครบเลย
ยังไม่ได้แกะจากถุงเลยนะคะเนี่ย
ไม่ได้ นี่ใบนี้สวยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาไก่นกเขาและก็กรงที่ร้านพี่กบกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูไก่ที่ร้านพี่กบกันนะคะ
ไก่เด็กๆนะครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่อะคะถ้าไก่เด็กอย่างนี้
ตัวนี้ 6 6 7 จะ7 เดือนแล้วครับ
ค่ะ พี่กบปล่อยตัวละเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
อ๋อตัวนี้ก็700
ค่ะ 700
ครับผม
ค่ะ เขามีลักษณะเด่นยังไงไหมคะตัวนี้
อ๋อมันก็ จริงๆเขาต้องไปดูแบบ
ค่ะ
มันเก่งไม่เก่งอะไรเงี้ยครับแต่ขายกันราคาถูกเพราะไก่เขาซื้อมาถูก
ค่ะ
เขาไปลองเชิงกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาก็ต้องไปเช็คอีกทีนึง
ค่ะ <laughs> ขันโชว์ด้วยวันนี้
แต่ดูโครงสร้างก็ดูสมบูรณ์นะครับ
<laughs> ค่ะ
ครับครับพอได้
พอได้ใช่ไหมคะ
ครับมันแล้วแต่คนจะดูมันแล้วแต่ลูกค้าที่ชอบดูลักษณะนะมันไม่ตายตัวคนดูไม่เหมือนกันดูแข้งดู
ค่ะ อ๋อแล้วแต่คนชอบเหรอคะ
แข้งดู
ค่ะ
ปากดูอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ลูกค้า นะครับ
ดูสิครับ ดูน่องก็สิครับ
<laughs>
<laughs>
ขาวตัวเดิม
ค่ะ
ลูกค้าบอกจะเข้ามาเอารอต้นเดือนหน่อย
อ๋อ อันนี้ก็เหมือนว่าจะมีจองแล้วเหรอคะ
ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะไปแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วแต่อีกนะคะ
ครับครับ
วันนี้ว่าจะมีอะไรเข้ามาใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ครับใช่ครับพอ
ค่ะ ปล่อยไปเท่าไหร่คะเนี่ยตัวเนี้ย
ตอนนี้ ให้พี่ผู้หญิงเขาไปเลี้ยงเขาชอบพันกว่าบาท
ค่ะ อ๋อ ค่ะราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะคะมาคุยกับพี่กบได้นะคะเนี่ย
ครับ ครับผม โทรมาคุยได้
ค่ะ
ปรึกษาได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
<laughs> คุยกันได้
แล้วถัดมาตัวนี้ล่ะคะเนี่ย
ตัวนี้ไก่เด็กไก่หนุ่มๆ6 เดือนอะไรเงี้ยครับก็ขายไม่แพง500-600นะครับ
ค่ะ
เป็นไก่แจ้
แต่ตัวเขาใหญ่ใช่ไหมคะพี่โครงสร้างหรือว่าทรงเขาจะใหญ่ใช่ไหมเขายังสามารถที่จะตัวใหญ่ไปกว่านี้
ใช่ ได้ครับใช่
อีกเยอะไหมพี่
ก็เยอะอยู่นะมันแล้วแต่
อีกเยอะอยู่
เราให้อาหารอาหารบ้างก็มีที่เดินพื้นที่เขาเดิน
ค่ะ
มันก็โตขึ้นกว่านี้เยอะครับ จนชนขวบอ่ะ
เขา อ๋อจนชนขวบใช่ไหมถึงจะหยุดที่จะโตใช่ไหมมันก็มีแต่อ้วนๆออกใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ใช่ บางทีคนก็เอาไปเลี้ยงมันก็ มีกล้ามเนื้อกล้ามอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนี้ให้เขากินอะไรคะเนี่ยอาหารเม็ดหรือว่า
ก็มี ข้าวเปลือกอาหาร
ค่ะ
ไก่ใหญ่บ้างครับ
ค่ะ ค่ะข้าวเปลือกอาหารไก่ใหญ่
เพราะ ใช่นิดหน่อย
ค่ะ
ก็ไก่เด็กเหมือนกันนะครับก็ขายตัว500
ค่ะ ตัวละประมาณเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้500-600ครับ
500-600 นะคะนี้ราคาก็ยังสามารถมาคุยกันได้นะคะ
ครับผม ครับครับ
ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่านะคะเนี่ยเพราะว่าในนี้จะมืดนิดนึงนะคะ
อ่า
อายุเท่าไหร่นะคะพี่อันเนี้ย
ตัวนี้ จะ6 เดือนแล้วครับตัวนี้
จะ 6 เดือน
ครับผมไก่เด็กอยู่เลย
ค่ะ ยังเป็นไก่เด็กนะคะเนี่ย
ครับ
ไก่อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้อายุได้ครับ8-9 เดือนแล้วครับ
ค่ะประมาณ 8-9 เดือน
ครับผม
พี่กบปล่อยเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ถ้าชอบก็แบ่งไปได้ครับราคา1,000 กว่าบาท
ประมาณเท่าไหร่นะคะ
1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาทนะคะ
ครับ
ตอนนี้เสียงดังมากเลย <laughs> ค่ะเสียงนกเสียงไก่ดังกันมากเลยนะคะตอนนี้
<laughs> เสียงนกเสียงนกเขา เสียงนกเขา ลูกอายุ
ค่ะ ลูกอายุคืออะไรอะคะพี่
คือมันได้อายุแล้วครับมัน
กี่
แบบ
อายุกี่เดือนกันเนี่ย
อายุเขาดีแล้วอะประมาณปีหนึ่งแล้วอะตัวเนี้ย
อ๋อประมาณ1 ปี
จะปีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
อายุเขาดี
พี่กบปล่อยประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็แบ่งไปเล่นได้ผมก็คิดแค่1,000 เดียวครับ
ค่ะ
อายุดีๆนี่คือ1
ประมาณ
ปีถูกต้องไหมครับ
ใช่อายุมันได้มันจะแข็งกระดูกมันแข็งครับพวกนี้
ค่ะอ๋อถ้า1 ปีใช่ไหม
ถ้าไก่ใช่ไก่เด็กๆมันจะกระดูกอ่อนประสบการณ์น้อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ไก่แจ้ซอมอครับสายพันธุ์มาเลเซีย
ค่ะ สายพันธุ์มาเลเซีย
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์มาเลเซีย
อันนี้เป็นตัวผู้กับตัวเมียเลยนะ
เย็นตะตองออกแอนตัวผู้กับตัวเมียครับ
ค่ะ
มีมาเยอะไหมครับพี่
อะไรนะครับ
มีมาเยอะไหมครับ
อ๋อผมซื้อผมคัดมาคู่เดียวคัดพี่เข้ามาคู่เดียว
หลายคู่ไหมครับ
<laughs> อายุเท่าไหร่นะคะพี่
อ๋อตอนนี้ได้ จะปีแล้วครับหางไข่ออกแล้ว
อ๋อ อ้าวแล้วอย่างนี้ไข่แล้วนะสิคะ
ครับจะไข่แล้วครับ
ค่ะ ไข่หรือยังหรือว่าเพิ่งจะเริ่ม
อ๋อมาอยู่ที่ผมยังไม่ไข่นะครับแต่ก็
ค่ะ
ออดออดออดเรียก จากจะไข่แล้วครับตอนนี้ครับ
อ๋อเหมือนจะไข่แล้วนะคะค่ะ
ครับผม
เท่าไหร่คะเนี่ยพี่คู่เนี้ย
คู่นี้เปิดอยู่2,500ครับ
ค่ะ 2,500 นะคะ
ครับ
ราคาก็ยังสามารถมาคุยกับพี่กบได้นะคะนี้ค่ะ
ใช่ คุยได้อยู่ นกตัวนี้เป็นนกเขาคารมด่างแดงแดงด่างนะครับ
แดงด่าง
เป็นใช่เป็นนกคารมเป็นสายคารม
ค่ะ
เป็นนกแฟนซีแดงด่างสายคารม
อายุเท่าไหร่เนี่ยคะพี่เนี่ย
ตัวนี้อายุ7 เดือนแล้วครับ
ค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่กบ
ตัวนี้เปิดอยู่1,000นะครับเพราะไอ้นกคารมมันเขาต้นทุนมันสูง
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือนกพลมแต่ว่าเป็นเสียงไหมครับเสียงกลางเสียงอะไรครับ
เป็นตัวนี้น่าเป็นเสียงกลางนะครับ
ค่ะ
มันเพิ่งเข้ามาแต่ยังจะไม่ขันได้ดีเลยไม่กล้าบอก
อ๋อยังไม่ได้ยินใช่ไหม
ใช่เลยไม่กล้าบอกนะครับ
ค่ะ ท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวลองมาสอบถามพี่กบดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
แต่สีสวยมากเลยครับ
ครับ เป็นนกป่าหนึ่งกุกครับ
ค่ะ
เสียงกลาง
เสียงกลางนะคะ
ใช่ ขันเสียงกลางหนึ่งกุก
ค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่กบอันเนี้ย
ตัวนี้ซื้อเข้าก็500แล้วอะถ้าลูกค้าสนใจก็ขอกำไร200
ค่ะ <laughs> ขอกำไร 200 700 นะคะ
ครับ ใช่เพราะอันนี้นกเขาเลี้ยงไว้แล้วครับ
ค่ะ ก็ลองมาสอบถามกับพี่กบได้นะคะเนี่ย
นก ครับ
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ราคากันเองเนี่ยครับ
<laughs> พี่กบคะนกเขาอย่างนี้เขากินอะไรคะพี่
ก็มีอาหารเขาใหญ่ผสมข้าวผสมนกเขาใหญ่มิลเลตอะไรเงี้ยครับบำรุง
ค่ะ ค่ะ ค่ะรวมๆ
ข้าวเปลือก ดินดำ
ค่ะ ให้เขาทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่พี่อันนี้ก็คือได้ตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ได้ทั้งที่ได้ทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับ ตัวนี้หนึ่งกุกเสียงกลางเสียงดีครับตัวนี้เพราะๆเลยแต่เป็นอายุกง
เสียงดีเหรอคะ
ประมาณ2 เดือนนะ
ค่ะ
เสียงดีรอเรือชัดๆเลย
ได้ยินเสียงแล้ว
ครับ
ค่ะ
หนึ่งกุก
แล้วราคาล่ะคะ
ตัวนี้เปิดอยู่500นะครับ
ค่ะ เปิดอยู่ 500
ครับเป็นนกเสียงกลางขัน
ค่ะ ตื่นไหมเนี่ย เหมือนไม่ค่อยตื่นไหมตัวนี้
ก็ อย่างเงี้ยก็ไม่ตื่นเท่าไหร่แล้วผมเลี้ยงมา2
ค่ะ ค่ะ
เดือนกว่าแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ พี่กบเลี้ยงมา2
ครับ
เดือนกว่าแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ชอบฟังเสียงนกเขาป่า
<laughs> มันจะเพราะกว่าเหรือพี่หรือว่ายังไง
ใช่ลูกเอ๋ยถ้ามัน
หรือว่าเป็นความชอบส่วนตัว
เป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็มันไม่ได้ร้องเพราะทุกตัวเราก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
มาคัดว่าตัวไหนร้องเพราะตัวไหนร้องไม่เพราะอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้เป็นนกลูกผสมฮะ
ค่ะ
มันเป็นนกกุกห้อย มีขันมี2มี3อะไรเงี้ยครับคือขัน3ไม่เต็มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดอยู่ตัวละ1,000 บาทเป็นนกลูกผสมเสียงกลางเต็มแต่ขันไม่เต็ม3ก็มี2มี3
ค่ะ แต่ ค่ะสองนี่ชัดไหมเต็มไหมคะ
เต็มครับคือเขาจะมีแบบกุ๊กกุ๊กกู้กุ๊กกุ๊กกุ๊กกู้ก็มีหลุดสามมาเงี้ย
ค่ะ อ่า อ่าค่ะแต่ไม่เต็มสามแบบเต็มที่ใช่ไหม
ครับที่ ใช่ไม่เต็ม ไม่เต็มสามคำเลย
ค่ะ
ครับเขาเรียกว่าแกมหรือห้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
เปิดอยู่1,000ครับ
เปิดอยู่1,000นะคะ
ครับ ตัวนี้เป็นนกป่าสองกุก
ค่ะ
เสียงเล็กนะครับมีครูอ่าง 2-3 คำ
ค่ะ
หน้านะครับ เสียงเล็ก ขันก็ถือว่าเพาะตัวนี้ ขันเสียงเพาะเสียงเล็กหวานๆนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบด้วยใช่ไหมคะว่าเขาชอบแนวไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ เขาชอบยังไง ก็
ค่ะ
จริงๆอยากให้เขาเข้ามาดูว่าเขาชอบยังไงถ้าชอบนกสามกุกเราก็หาให้ได้เพราะก็มีทีมที่ว่าเขาเล่นนกอยู่เขาก็หาให้ลูกค้าแหละบางทีเขามาไกลมาจากจังหวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาอยากได้สามกุกอยากได้สองกุกแต่ต้องเป็นป่าร้อยถ้าเป็นลูกค้านกลูกผสมเขาก็จะบอกว่าเป็นขอเป็นนกลูกผสม
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ
แล้วแต่ลูกค้าชอบแบบไหนนะคะพี่กบก็ยังสามารถที่จะหาให้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ คน ครับถ้า หาให้ได้
ค่ะ
บ้างแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดเพราะบางอย่างว่านกมงคลมันหายากแล้วราคามันสูง
ต้องใช้เวลา ค่ะ
ราคามันสูง
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
ตัวนี้เปิดอยู่1,200นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นนก คาลมพ่อแม่นกนะครับ
ค่ะ
ตัวผู้จะเป็นสีป่า ตัวเมียสีขาว
ค่ะ
ตัวผู้ <coughs> เป็นหลิวด้วยนะ
ค่ะ
ตัวผู้
หลิวตันน่ะเหรอครับ
ขันไม่มีกุกใช่ไม่มีกุก
ค่ะ
เปิดอยู่คู่นี้พ่อแม่นก เปิดอยู่2,000นะครับ
ไม่แยกใช่ไหมพี่หรือว่า
คือมันเข้าคู่ไปแล้วก็ไปหา
ค่ะ จะยากใช่ไหม
เอารังใส่ได้เลยเพราะคู่นี้เขามีลูกมาแล้วเขาให้ลูกด่าง
อ๋อเคยให้ลูกแล้วแล้วลูกเป็นด่าง
ครับ ลูกก็ออกมาด่างครับ
ค่ะ
เป็นนกคลม
ค่ะ
ก็มันจะแพงกว่านก กุกหนึ่งกุกสองกุกแฟนซีนะครับแต่ถ้าก็สมมติเป็นแฟนซี5กุก3กุกมันก็จะแพงขึ้นไปอีกราคาหนึ่ง บางคนเขาว่าเอ๊ะทำไมไปร้านนู้นร้านนี้ขายถูกกว่ากันอะไรเงี้ยเขาบางทีเขาไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะครับ
อันนี้โอกาสที่จะได้ด่างก็ยังมีใช่ไหมเนี่ยพี่
มีไอ้นี่มันให้ลูกมาเป็นลูกด่างครับเจ้าของ
ได้กี่ตัวคะพี่พอทราบไหมอันนี้แล้วได้ด่างกี่ตัว
เขา 2 ตัว3ตัวเนี่ยไม่เกินนี้หรอก
ได้ด่างหมดไหมคะพี่
ได้ด่างเพราะเจ้าของเก่าเขาบอกว่าคู่นี้ได้ลูก2คอกแล้ว
ค่ะ
ครับ ตัวนี้เป็นขาวคารมครับ
ค่ะ
เป็นผู้เมียผู้เมียครับตัวนี้ให้ลูก มาคอกหนึ่งแล้วครับ
อ๋อให้ลูกแล้วค่ะเขาจะตื่นเรานิดนึงนะคะเนี่ย
คู่นี้ใช่ ใช่เพราะเห็นแฟดไม่ได้แต่กลั
ค่ะอ๋อ
วแฟด
ค่ะกลัวแสง
กลัวแสง
ค่ะ
ครับ
เคยให้ลูกแล้ว
ใช่คู่นี้ก็ให้ลูกมาแล้วคอกหนึ่งครับ
พี่กบปล่อยเท่าไหร่คะเนี่ย
เปิดอยู่2,000นะครับ
ค่ะเปิดอยู่ 2,000
คู่นี้ผู้เมีย พ่อแม่นกเลย
ลูกเขา ลูกเขาก็ขาวเลยไหมพี่
ตัวนี้ ไม่แน่ใจนะครับเพราะน้องเขาจะบอกว่าตัวนี้ให้ลูกด่างตัวนี้แต่ก็ต้องมีหลุดบ้างอ่ะเพราะพวกนี้มันหลุดมาจากด่างสีขาวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลุดมาจากนกด่างตามจะสีออกเป็นทับทิมนะ
เอาต
โดนแดดเป็นสีทับทิมสองข้างแล้วนะ
าทับทิมใช่ไหมคะเนี่ยแต่เรามองอาจจะไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะคะ
ใช่ ครับ ครับ
แต่ถ้าออกแดดจะเห็นใช่ไหมคะพี่เป็นตาทับทิมนะคะ
เห็นนะฮะ ตาทับทิมทั้งสองข้าง
ค่ะ
ครับ
ไม่แยกใช่ไหมพี่ก็ต้องปล่อยเป็นคู่นะเพราะเขามาเป็นคู่ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะ
ค่ะ
คือแยกได้แต่ราคามันก็ต้อง
ค่ะ อ่า
ผมก็ต้องไปหาคู่ใหม่ตอนนี้คนทำน้อย
ค่ะ ค่ะ
ครับ อันนี้มันเป็นนกเขาแขกอะฮะ เขาแขก แต่ยังไม่รู้ว่าเข้าคู่กันหรือยังนะครับ ถ้าเข้าคู่เขาก็จะลูกค้าจะซื้อไปสำหรับคนที่เพาะนกเขาใหญ่
ค่ะ
นะครับเขาจะไปเป็นมือปืน คือเอานกเขาเอาไข่นกเขามาให้เขาแขกเขาฟักมันจะเลี้ยงลูกดีกว่าเขาใหญ่ นะครับ
คือยังไงครับลักษณะนิสัยของ
ใช
นกเขา
่
โดยทั่วไปเขาไม่ค่อยรักลูกเหรอครับ
บางทีบางคู่มันเขี่ยไข่ทิ้งอย่างเงี้ยครับ มันแล้วแต่ตัวนกตัวไหนแล้วเขาก็เลยว่าแม่นกช้ำจะเอาให้ตัวเมียนกเขาใหญ่ไข่เสร็จปุ๊บเขาก็เอา เปลี่ยนไข่สลับกันให้มาให้นกเขา
นกเขาแขก
แขกฟัก เป็นพ่อแม่แทนน่ะ
คือ
<laughs> ใช่เขาจะเลี้ยงลูกดีกว่าเขาใหญ่เขาก็คิดว่าเป็นลูกเขาเนี่ย
เขา เขาแขกรัก
ค่ะ
ก็เหมือนกระเหว่ากับอีกา
เกาเหว่า
ค่ะ
<laughs> ลักษณะ
พี่ปล่อยคู่ละเท่าไหร่อันเนี้ย
อ๋อไอ้นี้ตัวละมันจะไม่เข้าคู่ผมขายอยู่ตัว150 บาทนะครับ
ค่ะ
ครับ
ร้านพี่กบนอกจากจะขายไก่นะคะขายนกเขานะคะวันนี้มีกรงด้วย
วันนี้มีกรงมาสองใบ
ค่ะ กรงยังไงคะเนี่ยพี่อันนี้
อ๋อกรงนกเขาใหญ่ครับพร้อมผ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีถ้วยน้ำมีถาดรอง
อ๋อ
ครบชุดนะครับใส่นกได้เลย
ค่ะ
ครับ
ราคายังไงคะพี่
ราคานะครับราคาอันนี้ ราคา1,600ครับ
ค่ะ 1,600นะคะราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ใช่ครับ ไอ้นี้คือให้เต็มที่เลยไม่ได้บวก
<laughs>
ราคา
เลย
นี่
พิเศษเลยนะครับ
นี่ราคาเต็มที่
ราคาพิเศษเลยให้ราคาพิเศษนะครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้มันคือไม้อะไรครับพี่
นะ ต
หรือเป็นัหวายครับผม
วนี้ซี่ไม้ไผ่ครับ
ค่ะเป็นไม้ไผ่นะคะพี่ค่ะ
ครับตัวนี้ซี่ไม้ไผ่
กรงอย่างนี้เราส่งต่างจังหวัดได้ใช่ไหมคะพี่
ส่งได้แต่
มันไม่คุ้มนะ
ได้ไหมคะเนี่ยใช่
ใช่
มันไม่ค่อยคุ้ม
ไหมคะ อ๋อ
อืม
ค่าขนส่งอาจจะดูสูงใช่ไหมคะ
ใช่มัน ค่าขนส่งก็เลยแพงไปเลย
ค่ะ
นี่ให้ดูไอ้ใบนี้สวย
แต่ว่านกไก่อะไรพี่กบก็ส่งได้ใช่ไหมคะนี้
ส่งได้ครับส่งได้หมดเลย
ค่ะ
ส่งได้แต่ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะครับ
อ่าค่ะอันนี้พี่กบนำเสนออะไรคะเนี่ย <laughs> ค่ะ
อ๋อกรงใบนี้ สวยครับกรงนกเขาใหญ่
ค่ะ อ๋อนี่กรงนกเขาใหญ่เหรอคะเนี่ย
ใช่ นี่คือบอกราคาเปิดเลยนะครับเปิดขายเลย
โอ้ นี่เปิดจากถุงเลยนะคะ
ครับ <laughs> เปิดขายเลย
ค่ะ
นี่ใบนี้สวยๆ
ใบนี้จะสวย
นะครับงาน เป็นงานช่างเลยนะครับงานตัวนี้เป็นงานช่าง
ค่ะ อันนี้เพิ่งเอามาใช่ไหมคะเนี่ยยังไม่ได้แกะจากถุงเลยนะคะเนี่ย
ครบเลย ไม่ได้ นี่ใบนี้สวยครับ
ค่ะแล้วราคายังไงคะเนี่ยพี่อันนี้
เก่ง ตัวนี้นะเอาราคาเน็ตๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
เปิดอยู่ 5,000 นะถ้าลูกค้าชอบ ผมให้ 4,500 บาทนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ราคาก็ลองมาคุยกันได้นะคะเนี่ยค่ะ
ได้ คือซื้อมามันแพงถ้าไปสั่งเขาก็ใบละ
ค่ะ
7,000 นะครับ
ข้างล่างเขามีที่รองด้วยใช่ไหมคะเนี่ยพี่
ต้องรอเป็นเดือนนะ อันนี้คือครบชุดแต่ถ้าไปซื้อที่เขาจะมีแค่เฉพาะกรง
ค่ะ อ่า
จะไม่มีผ้าคลุมจะไม่มีอะไรนะครับไม่ครบเซต
หนูขอแอบดูข้างล่างนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ
สารอย่างสวยเลย
ใช่สวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ครับอันนี้เนี่ยแหละเป็น option ไปเลยนะครับถ้าไปสั่งกรงช่างเขาก็คิด
ค่ะ
มีแต่กรงเปล่าๆมา
อันนี้ยกนี่เลยใช่ไหมคะพี่ครบเซตนี่เลยผ้านี้ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับครับ ใช่ครับก็ให้ทั้งชุดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ พี่กบมีเพจหรือว่า Facebook ให้ลูกค้าติดตามไหมคะ
ไม่ได้ลงเลย
ไม่ได้ลงนะคะแล้วแต่ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้
<laughs> ไม่ โทร มาสอบถามอยากได้นกป่าอะไรนะผมหาได้ผมก็จะหาให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็คือสามารถ add ไลน์ส่งรูปให้ดูได้ถูกต้องไหมครับ
ได้ครับ ได้ปรึกษาได้ไม่เป็นไรคุยกันได้ครับ
สามารถติดต่อ ค่ะ
ก็ไม่ได้เก่งพอรู้
ค่ะ ก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามทางพี่กบได้นะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์อะไรคะพี่
<laughs> ได้ครับ
ค่ะ
081-341-4856
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ซื้อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคุยได้
โทรมาติดต่อสอบถามมาปรึกษาเรื่องนกได้นะคะเรื่องไก่ได้
ได้ครับ ได้นกได้เรื่องนกไก่ได้พอได้ครับ
ค่ะ หรือถ้าท่านใดที่ว่างนะคะ
ใช่
ก็สามารถมา
มาคุยกันเลยมาดูก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไรมาคุยกันได้ครับ
ค่ะ ค่ะที่จตุจักรนะคะ
<laughs>
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย